สวัสดีครับพบกับผม DOG Ch ตามเคยนะครับ RUST นี่เป็น EP ที่ 5 แล้วเนาะแล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ถ้ามีคนกดออยเล็กหรือใหญ่บ้านเราไฟจะเตือนหรือมีลำโพงเตือนครับ มีคนอื่นขึ้นออยเราก็รู้ว่ามีคนขึ้นออยโดยที่ไฟรอบบ้านเราจะเตือนก็ได้ครับผมจะมาบอกวิธีง่ายๆนะต่อง่ายๆครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกันครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณแค่นี้ครับ เสาสัญญาณ2สวิตช์1ปลั๊ก3ตา1ผมเรียกปลั๊ก3ตาแล้วกันครับอันนี้ ลำโพง2ไฟสีแดงไฟสีฟ้าใครมีไฟตัวเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องมีสีแดงหรือสีฟ้าก็ได้ เอาตัวเดียวก็ได้แต่ผม2อันจะได้ไม่สับสนครับตอนผมบอก โซลาร์เซลล์อันหนึ่งหรืออะไรก็ได้ครับแต่สำคัญที่แบตเตอรี่ต้องเป็นแบตเตอรี่กลางนะ มันจะได้จ่ายไฟพอครับความหมาย แบตเตอรี่กลางแบบนี้ซื้อที่บัณฑิตแคมป์ได้นะครับสามารถซื้อได้ เนี่ยแบตนี้สามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องมาสนใจเลยครับรหัสตรงนี้ผมจะตั้งเหมือนรหัสออยเล็กกับออยใหญ่นะ ผมจะตั้งเป็นรหัสเหมือนออยเล็กออยใหญ่ อันนี้ผมตั้งให้ดูเฉยๆครับ โอเคนะนี่ผมจะทำเหมือนออยเล็กกับออยใหญ่ถ้ามีคนกดสวิตช์อย่างเงี้ยจะติด เดี๋ยวไปเริ่มตอนผมเริ่มทำเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับมาเริ่มตอนทำเลยก็กันนะ ไอ้ฝั่งนี้เนี่ยไม่ต้องมาสนใจนะครับ ฝั่งนี้ไม่ต้องสนใจเลยนะ ฝั่งนี้คือไม่ต้องสนใจเลยผมจะทำแบบว่าไอ้ที่กด2อันเนี้ยเป็นออยเล็กออยใหญ่เฉยๆนะ เอามาสนใจฝั่งนี้นะครับ มาเริ่มแล้วนะครับอันนี้คือโซลาร์เซลล์ทุกคนน่าจะรู้นะครับนี่ก็คือแบตกลางทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้ว อย่างแรกที่เราต้องมีคือสวิตช์ สับปิดเปิด สวิตช์1อัน ขาดไม่ได้เลยครับหัวใจสำคัญเสาสัญญาณนะ RF เสาสัญญาณนะครับเสาสัญญาณ2อันไว้รับของออยใหญ่แล้วก็ออยเล็ก1เสา2เสา ต่อไปคือ splitter ปลั๊ก3ตาที่ผมเรียก1อัน เพื่อแยกไฟ ต่อไปนะครับ นี่ไฟที่เราจะเอาไว้เตือน เดี๋ยวออยใหญ่เป็นสีแดงออยเล็กเป็นสีฟ้าแล้วกันครับ ถ้าใครมีลำโพงอยากให้มันได้ยินเสียงก็ใส่ลำโพงเพิ่มนะครับนี่คือความหมายแต่ใครไม่มีก็เอาแค่ไฟก่อนก็ได้ครับ หรือใครไม่มีไฟต่อลำโพงก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบอกนะ สิ่งที่ต้องใช้มีแค่นี้เองครับ ง่ายไหม มีแค่นี้เองนะครับสิ่งที่ต้องใช้ อย่างแรก โซลาร์เซลล์ต่อใส่แบตเตอรี่นะครับ โซลาร์เซลล์ต่อใส่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ต่อใส่ สวิตช์ โอเคนะครับ โซลาร์เซลล์ต่อใส่ สวิตช์ปิดเปิด ไฟจะเข้าอยู่ที่ 50 นะ ตัวนี้มันปล่อยไฟ 50 นี่ครับ ต่อไปสวิตช์ปิดเปิด ต่อเข้าปลั๊กสามตาหรือ splitter เข้า power in จะได้รูปร่างนี้ ง่ายๆครับ ต่อไปมาแยกไฟกัน 3 ไฟนี้ออก 48 อย่าลืมนะครับ ออก 48 มันจะหาร 3 นะ ไฟเข้า 49 มันจะกิน 1 ลงมานี่ 48 หาร 3 หาร 3 นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้มันใช้ไฟน้อยผมบอกไว้เฉยครับ ไฟตัวขวา ต่อมาใส่เสาสัญญาณ นี่ครับ ไฟตัวกลางอีกตัวต่อมาใส่เสาสัญญาณ คือ 2 รูของสวิตช์ไฟเนี่ยเห็นไหมครับ splitter เนี่ย2มันจะมี 3 รูใช่ไหมจ่ายไฟ 2 รูเนี่ยเราต่อใส่เสาสัญญาณ 2 อันเลยเห็นไหมครับ ต่อใส่เสาสัญญาณ 2 อันเลยนะ ต่อไปครับเราเหลือไว้อันนึงเนี่ยเราปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ต่อไปเสาสัญญาณมันจะมี in กับ out เห็นไหมครับ power in power out out มันจะว่างเมื่อกี้เราต่อไฟเข้า in เอาว่างเราต่อ out เราต่อ power out นะครับ ถ้าเรามีลำโพงก่อนเราก็ต่อใส่ลำโพงก่อนก็ได้ครับไม่ต้องต่อใส่ไฟ แบบนี้สมมุติผมจะต่อใส่ลำโพงก่อนนะแยกตัวนะครับ power out อีกอันต่อใส่ลำโพง แบบนี้ นี่ถ้าสมมุติเรามีแต่ลำโพงนะจะได้ประมาณนี้ ถ้ามีแต่ลำโพงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่เลย ทีนี้2ตัวนี้2ตัวนี้นะผมจะตั้งเป็น10กับ11 2ตัวนี้10กับ11เพราะอะไรอันเนี้ยถ้าเป็นออยใหญ่นะออยใหญ่จะเป็น4768นะครับรหัสออยใหญ่แต่มันตั้งในนี้ไม่ได้ครับมันเกิน อันนี้จะเป็น4765คือออยเล็ก โอเคนะผมให้ ซ้ายเป็นออยใหญ่ขวาเป็นออยเล็กผมให้เป็นออยเล็กกับออยใหญ่นะส่งตัวส่งสัญญาณอันนี้คิดกันง่ายๆครับ10กับ11นะ ตัวนี้เป็นตัว อันนี้เป็นออยใหญ่แล้วกันครับคือเลข10นี่เป็นออยเล็กเลข11ตั้งรับสัญญาณ10กับ11แล้วนะครับ เปิดไฟเรียบร้อยทีนี้ ถ้ามีคนกดออยใหญ่นะสมมุติผมกดออยใหญ่นี่คือออยใหญ่นะกดออยใหญ่ปั๊บ เห็นไหมครับมันจะมาเตือน เห็นไหม เนี่ยจะได้ยินเสียงครับ อันนี้คือผมบอกวิธีที่มีแต่ลำโพงนะไม่มีไฟ ทีนี้เรามาต่อกันแบบมีไฟนะครับ มีไฟเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ power out power out ของเสาไฟฟ้าครับ power out เสาไฟฟ้า เข้าไฟสีฟ้า เห็นไหม ไฟสีฟ้ามันจะมีนี่2อันเห็นไหมครับอีกอันนึงสามารถเชื่อมต่อได้มาเข้าลำโพง เข้าลำโพงนะ นี่ อีกตัวต่อเหมือนกันเลยครับ power out ของอีกตัวต่อเหมือนกันเลย ต่อเข้าไฟสีแดงทีนี้ ไฟสีแดงเนี่ย สามารถเชื่อมไฟสีแดงมาใส่ลำโพงได้อีกตัว ไม่สวยสักนิดไม่เป็นไรนะครับจะได้ประมาณนี้ โอเคนะครับ จะได้ประมาณนี้ ทีนี้สมมติเนี่ยเราปิดเปิดปิดเปิดให้มันชาร์จแบตอันนี้เล่นก็ได้ครับแต่ส่วนมากปิดเปิดไว้ตลอดเวลาก็ได้มันไม่ได้ใช้ไฟอยู่แล้ว สมมุติทีนี้ผมสมมติมีคนลงออยใหญ่ผมอยู่บ้านมีคนลงออยใหญ่นะผมเกิดปั๊บ เห็นไหม อยู่บ้านเราสัญญาณเตือนออยใหญ่ก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ นะ ทั้งไฟ ทั้งเสียงถ้าอยู่บ้านมีไฟ2อันก็จะได้แยกได้ สมมุติทีนี้มีคนกดออยเล็ก กดปั๊บ ก็จะเตือนเราแบบนี้ครับ เข้าใจเนาะ ประมาณนี้ครับถ้ามีคนกดพร้อมกันมันก็จะเตือน2อันเลยประมาณนี้ นี่เลยครับรวมๆต่อง่ายครับ แบตเตอรี่ต่อเข้าสวิตช์สวิตช์ต่อไปปลั๊กพ่วง ต่อไป splitter หรือปลั๊กสามตาที่ผมเรียกต่อมานี่2รูของอันนี้ต่อใส่เสาไฟฟ้าเลยไอเสาสัญญาณ2อันเสาสัญญาณมีตัวเชื่อมของเสาสัญญาณอยู่แล้ว มีตัวเชื่อมของเขา ตัวเชื่อมอีกรูนึง มาเข้าไฟไฟต่อเข้าลำโพงแค่นี้ครับง่ายๆมีอะไรสงสัยถามได้นะครับ ส่วนรหัสผมจะบอกนะรหัส ทุกที่เหมือนกันหมดครับ รหัส ติดไม่ได้อีก รหัสเดี๋ยวดูใต้คลิปแล้วกันนะครับของออยใหญ่กับออยเล็กนะ ถ้าสงสัยหรือคาใจอะไรสอบถามไปใต้คลิปนะครับ หรือไม่เข้าใจอะไรสามารถสอบถามได้ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ข้างบนคลิปเนี่ยซ้ายก็จะเป็นคลิปใหม่ขวาก็จะเป็นคลิปเก่านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ See you ครับ